สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ชายแก่ครับ ชายแก่ ช่องชายแก่ channel ครับผม เฮาขี่รถเลาะหมู่บ้านครับ เลาะไปเลาะมา ฝนกำลังจะตกครับพี่น้อง มันตกแล้วล่ะเนาะ แต่ว่าหังตกบ่ทันแฮงครับ กะพอดีผมมาอยู่บ้านทงพัฒนาครับ บ้านทงพัฒนา มาเห็นบ่อเพิ่นเลี้ยงกบครับ บ่อเลี้ยงกบสองบ่ออยู่ข้างกันครับ อยู่ข้างกัน กะนู่นครับ บ่อหนึ่ง บ่อหนึ่งอยู่พุ้นครับ ฝั่งพุ้นของอีกเจ้าหนึ่งหลายครับ เพิ่นว่าหลายหลาย แล้วก็นี่บ่อนี่ครับ บ่อนี่ก็หลาย มีอยู่ 30 กว่าบ่อครับ ตอนนี้กำลังเป็นฮวกครับพี่น้อง กำลังเป็นฮวก เป็นฮวก เพิ่นก็สิสอนจับทั้งฮวก จับทั้งกบขายครับ นะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ เจ้าของบ่อเลี้ยงกบเพิ่นครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ เพิ่นมีวิธีการจั่งใดเนาะนะครับ เฮ็ดมาจักปีแล้วนะ เฮาไปเว้าไปจากับเพิ่นครับผม ครับ ติดตามนะครับพี่น้องครับ พ่อเฮ็ดมาจักปีแล้วครับ บ่อกบ
2 ปี
2 ปีแล้ว ตอนนี้มีจักบ่อครับ
บ่อฮวกมีอยู่ประมาณนี่ละ 30 บ่อนี่ละ
30 บ่อเนาะพ่อเนาะ อันเฮ็ดมา 2 ปีนี่ ตอนแรกเริ่มลงทุนหลายบ่ครับ
ว่าคนละเป็นแสนพุ่นล่ะครับ
ลงทุนเป็นแสนเลยบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าขุดนี่เฮาขุดเอง
เฮ็ดเองเบิด
เฮ็ดเองเบิด เป็นที่เจ้าของ
ครับ
แล้วลูกฮวกแรกๆ ไปเอามาแต่ไส
ซื้อมาตั๊ว เขาเอามาส่งตัว พ่อพันธุ์มัน
ครับ
เอามาจากพุ้น จากนครนายกพุ้นล่ะ
เอามาจากนครนายกพุ้น
ซื้อมา
แล้วก็เฮาก็มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อ ครับ จังซี่แม่นบ่ครับ
นี่ซุมนี่ล่ะ ซุมลูกมันออกมาเนี่ย
อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์แม่นบ่ครับ
ว่าตัวนี้มันลูกมันเอาพ่อแม่พันธุ์อยู่พุ้น
อ๋อ อันนี้มันลูก
ปากเสียง
พ่อแม่พันธุ์อยู่ทางพุ้น ครับผม เบิด ประมาณจักเดือนครับ ได้จับขาย
ว่าก็ขายมาแต่เดือน 4 เดือน เดือน 4
เดือน 4
เดือน 4 เดือน 5 นี่แหละครับ
ก็คือขายได้ตลอด เฮาก็จับส่งตลาดตลอด ครับ บ่ว่าสิเป็นกบน้อยกบใหญ่
นี่ครับ นี่มันสิเบิดอันนี้นะ มันสิเบิดแล้วล่ะเนี่ย
สิเบิดแล้ว ครับ ฮวกก็ได้ขาย
ครับ
ฮวกก็ได้ขายครับ เพราะว่าผมเห็นอยู่ในหั้นก็มีอันนี้อยู่ ขายอยู่ อาหารเปลืองบ่ครับ
เปลืองอยู่ได้ คันหลายก็เปลืองอยู่ได้ พวกอาหารน่ะ
เปลืองอยู่แม่นบ่
ครับ
และมันก็จะมีบ่อโตใหญ่โตน้อยแม่นบ่ครับ
พู้นแม่พันธุ์อยู่
แม่พันธุ์อยู่พู้นเนาะ
บ่อสมพู้นน่ะ บ่ออันปูน
ครับผม เดี๋ยวผมขอเลาะเบิ่งนี่เด้อพ่อเนาะ
ไปไป
ครับผมครับ อันนี้บ่อละจักโตครับพ่อ
ฮะ
บ่อละจักโต
มันหูได้เนี่ย มันหูว่าจักโตแล้ว มันเอาไว้นะ มัน
อ๋อ บ่ทันได้แยกก็เลยปล่อยลงเลย
ครับ เอาสมกันไว้
อันนี้ แต่ว่าอันนี้มันก็เริ่มโค้มกันแล้ว
ที่ผสมปีสิมา
อ๋อ ผสมปีสิมา
ซึ่งลูกมันนี่ละเอาไว้
ครับผม อันนี้ปลาดุกบ่ครับนี่
ครับ
อันนี้บ่อปลาดุกนะครับ
เอาปลาดุกมาเลี้ยงบ่อหนึ่ง เลี้ยงไว้พอได้กินละ
ครับผม มีบ่อปลาดุกนำครับน้อง น้ำบ่ต้องเลิกเนาะ บ่อปลาดุก
ครับ
แค่เครื่องแข่ง แต่ให้อิหยัง มันอิหยังเป็นอาหาร คือใสแท้
อาหารหวานนี่ล่ะ
อาหารเดียวกัน แต่น้ำมันคือใสดีแท้ครับ โอ้
แล้วก็เจ้าใหญ่เลยล่ะ บ่ค่อย ประมาณ 200
ประมาณ 200 โต จักเดือนละพ่อนี่ ปลาดุก มันก็เริ่มใหญ่แล้วเด้ครับ
ครับ เริ่มใหญ่ มันก็ใหญ่เต็มที่ มันก็ใหญ่สูงหรอก
ครับผม เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งบ่อครับ อันนี้เพิ่นตากบ่อไว้ครับ ยังบ่ได้อันนี้อยู่ ฮะ ตั้งอีกเจ้าหนึ่งก็มี เอาเบิ่งเจ้านี้ก่อน เบิ่งเจ้านี้ละก่อน
ผมมันน้อยครับ ผมเป็นจังไร ผมเป็นหลายของผมเนี่ย
เห็นหม่องนี้เฮาก็แวะหม่องนี้ละ อันนี้คือฮวกแม่นบ่ครับ อันนี้สิสอนได้มื้อใดนี่
2 มื้อครับ
อีก 2 มื้อก็สอนได้ อีก 2 มื้อก็สอนได้ ครับพี่น้อง อันนี้คือฮวกกบครับ ฮวกกบ ฮวกกบพี่น้อง ฮวกกบ ก็อีก 2 มื้อก็สอนได้เพิ่นว่า ครับ ก็สอนจับไปขายได้นะครับ อันนี้ก็คือกัน เลี้ยงกบเลี้ยงฮวกนี่คือขายได้ เทิงเป็นโตฮวกครับ เทิงตรงเป็นโตฮวก แล้วก็เป็นกบน้อย เป็นกบใหญ่ ขายได้เบิดเลยครับพี่น้อง โอ้ อันนี้โตใหญ่แล้ว บ่อเลี้ยงกบเลี้ยงฮวกครับพี่น้อง ตาออนซอน เพิ่นมีบักหลายเลยพุ่นน่ะ ครับ อันนี้ก็คือเอาแปลงนามาเฮ็ดคันคู แล้วก็เฮ็ดอันนี้เลยครับ โอ้ เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า บรรยากาศก็น่าสิดีอยู่ครับ แล้วก็มันก็เป็นโนน เพิ่นก็เฮ็ดคลองปล่อยน้ำ แล้วก็ปล่อยน้ำไหลลงไปครับ เนี่ย คลองปล่อยน้ำไหลลงไป ยามถ่ายน้ำนะครับ ยามถ่ายน้ำบ่อ ครับผม พี่น้อง จากที่เฮาเบิ่ง สอบถามเจ้าของสวนเพิ่นแล้วครับ พ่อเพิ่นก็ได้บอกให้เฮาฟังว่าเพิ่นเลี้ยงมา 2 ปีแล้วครับ ลงทุนเป็นแสนครับผม ลงทุนเป็นแสนเนาะ แต่ก็ได้ผลดีอยู่ครับ ได้ผลดี จับขายได้ตลอดนะครับ จับได้ขายได้ตลอดนะครับ บ่ว่าจะเป็นฮวก หรือเป็นกบครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ พี่น้องครับ ครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ ของช่องชายแก่ channel เฮาไปเห็นหยังเฮากะถ่ายครับ เฮาไปเห็นหยังเฮากะถ่าย เฮากะเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังครับ ครับผม เนาะ ติดตามเนาะครับ พี่น้องครับ ติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ